มันก็ไม่ต่างจากเดิมไหม อันนี้เปลี่ยนสำรับแล้วนะคะเปลี่ยนแล้ว
เอางี้นะผมถามคำถามสุดท้ายเลยเขาไล่ผมออกวันไหนเอางี้เลยผมขอรู้แค่นี้เลยจบเลย
มันดูเป็นวันไม่ได้แต่ว่า
ไม่ต้องมีสำหรับอะไรแล้วไม่ต้องสับอะไรแล้วผมขอรู้เลยว่าเขาไล่ผมออกวันไหนผมอยากรู้นะผมจะได้เตรียมใจออกวันนั้นเลย
ไม่มัน ไม่ไปดูเป็นวันไม่ได้แต่จะดูเป็นสถานการณ์ได้ว่าแบบเหมือนคุณทำอะไรอ่ะเขาถึงจะไล่คุณออก
อ๋อ นั่นแหละ โอ้นั้นเก็บไว้ดีกว่าครับไม่เอาครับเดี๋ยวเผื่อสถานการณ์ไม่ดีเก็บไว้ดีกว่า
วะ โอเคค่ะ
เอารู้แค่นี้พอดีกว่าครับรู้แค่นี้พอครับ ก็เดี๋ยว
ได้ค่ะ
แต่น้องนโมอยากรู้ครับน้องไตเติ้ล
ทั้งหมดสองคำถามค่ะ
รู้ว่าครับ
อยากรู้ว่าโดนไล่ออกยังไงครับ
หมื่นหนึ่งค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยวมันไม่ดีต่อผมครับคุณเดี๋ยวมันจะไม่มีกำลังใจในการทำงานเอา แล้วแต่น้องน้ำโมถามบ้างเดน้องน้ำโมถามเด
เขาดูเรื่องอะไรบ้างอะ
ทุกเรื่องอะ เรื่องชาวบ้านเขายังดูเลยเขาบอกอะ
คำถามละ
อืม
หนูขอดูได้ไหมคะ
5,000 เท่านั้นค่ะ
เขาจ่ายเขายัง
อะอะไรนะคะ
หนูขอถามได้ไหมคะหนูขอดูได้ไหมอะ
ค่ะถามได้เลยค่ะ
หนูอยากรู้ว่า หนูอยากรู้เรื่องชาวบ้านอะ
ได้ค่ะ
อยากรู้ว่า หนุ่มสูทดำกับสาวสูทดำนี่เขาจะมีทางได้รักกันไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวสักพักสักครู่หนึ่งนะ
ไม่หมอหนูขอที่ดี
ไม่มีทางได้รักกันค่ะ
อุ้ย
อย่างมากก็เป็นได้แค่ชู้
แม่หมอคะแม่หมอถอยออกจากตรงนี้ได้ไหมคะหนูรู้สึกไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเข้าหูเลยค่ะ
ค่ะ เออไพ่มันขึ้นแบบนี้จริงๆอะแบบมันต้องมีใครคนใดคนนึงหลอกอีกคนนึงอะ
โอ้ย
เออเหมือนแบบเก็บ
อืม
แบบเก็บความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นความลับอะ
แม่หมอคะหนูขอขึ้นค่าเช่าที่นะคะ
โอ้ตายแล้ว
พูดไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่เลยค่ะหนูขออนุญาตเก็บค่าเช่าที่นะคะ
เอาก็ไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้เองอะไม่เกี่ยวกับแม่หมอเด้
แม่หมอคะเปลี่ยนสำรับได้ไหมคะหนูรู้สึกว่ามันสำรับปลอมค่ะอันนี้
อะ ไพ่แม่หมอ 5,000เลยนะ
สำรับปลอมหรือเปล่าคะ หนูว่าแม่หมอจะหลอกหนูเลยค่ะเอาสำรับจริงมาเปิดนะคะ
อะเปลี่ยนสำรับก็ได้ค่ะ
เปลี่ยนสำรับนะคะ
โอเค
ถ้าสำรับนี้ไม่ดีแม่หมอโดนไล่นะ
ไอ้นะครับพูดว่าอะไรนะผมลืมละงง
มันไม่มีอะไรค่ะ
ไปใกล้หลังทุ่มแล้วเราไปก่อนไหมคุณนโมเดี๋ยวเพื่อนเราตามหา
ไพ่ขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะว่าความสัมพันธ์เป็นไปไม่ได้
โอ้แม่หมอคะขออนุญาตค่ะหนูขออนุญาตนะคะแม่หมอ
อะไรคะ
ไปได้ไปนะคะหนูรู้สึกเหมือน
โอ๊ย
มันเย็นๆหลังไงไม่รู้ค่ะ
เอา
หนูรู้สึกเย็นๆหลังไงไม่รู้ค่ะ
ไหนงั้นน่ะ อาจจะเพราะน้ำพุกระเด็นใส่หรือเปล่าคะ
เอาง่ายๆก็คือความสัมพันธ์นี้คืออีกคนก็ทำทรงอีกคนก็ทำมึนเหรอครับหรือว่าไง
ถูกค่ะ
ที่ผมฟังอ่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ไอ้นั่นก็เออเออนั่นก็เองเองอะไรเงี้ย
นี่ค่ะแล้วก็ไม่ได้อึบอับกันเลยค่ะ
เอ้ย
นั้นขอเป็นขอนั้นความสัมพันธ์หนูนั้นเอาไอ้นั่นออกแล้วเป็นพี่แทนได้ไหมเดี๋ยวพี่ทำมันสานฝันนั้นให้เป็นจริงเอง
โอ้ยพี่คะ
ถ้าหนูจะอึบอับอะพี่ขออึบอับแทน
ค่ะ
อะไรนะ
บอกปั๊บเอาเลยค่ะ
บอกทำไมครับทำไมต้องบอกอ่ะ คนอึบอับกันเราไม่บอกกับเขาไม่บอกพ่อแม่หรอครับ
ป๊าไม่ให้มีแฟน
ก็ไม่ได้ผมเป็นแฟนกันไงเป็นทำไมอ่ะ
เอาไปเลยค่ะ
เออ one day รู้จักว่า one day อ่ะ one day อ่ะ
วันนี้ค่ะหนูไม่ชอบวันนี้ค่ะ
เอาไม่ได้ one night นะครับผม one day นะ
ไม่เอาค่ะหนูชอบ everyday
โอ๊ย
ทุกวันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไหวหรือเปล่าคะน่ะ
ชี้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 ชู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 แคนแขนแคนแคนอ่ะนะ
ไม่รู้
อ้าววอ
กลัวโอ้โห
ไปครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ
ฮัลโหลครับรวมที่ไหนครับขออีกทีได้ไหม
ไปไหนอะเหรอคะ
เอาไปหาแก๊งครับ
ที่ไหนเหรอคะหนูไปได้หรือเปล่า
น่าจะ
ฮัลโหลครับพี่
ครับ
มีคนมาบอกว่าให้ติดต่อหัวแก๊ง MD ครับให้ผมไป test
อ๋อชื่ออะไรครับ
ชื่อผมชื่อรีเฟกครับ
อ๋อเดี๋ยวไปที่บ้านหัวใจได้ไหมครับ
บ้านหัวใจ
เดี๋ยวพาไปก็ได้ครับ
ได้ครับได้ได้ ไป
ใช้ไปคันนี้เลยคันนี้คันนี้
เดี๋ยวไปส่งเขาด้วย
อ้าวไม่ทันละไปคันนี้ละ
เดี๋ยวไปส่งเขาด้วย
ส่งใคร
เนี่ย
ไปดิ เขาบอกว่าเวทีเก่า
อ๋อเหรอ จ่ายค่าดูดวงหรือยังนี่
ไม่จ่ายกูถือกล้องพิเศษกินฟรีเดินไปทั่ว เดินทั่วเกษตรแฟร์
นาย นายไตเติ้ล
<laughs> นายไตเติ้ลคนกาฬสินธุ์เนี่ย แล้วเขาไล่เราไหม
ตอนนี้ SMD ว่างหนึ่งใช่ไหมครับพี่
ไม่แน่ใจแล้วเดี๋ยวลองถามดูครับ
โอ้โหคนเยอะจัด
แกเลยขอร้อง
ลองเข้าไปคุยเลยครับลองเข้าไปคุยเลย
แลนอยู่เปล่า
ลองเข้าไปคุยเลยครับ
เช็คชื่อเลย ตอนนี้มี19คนละ แลนเดินออกไปดิแล้วก็เช็คชื่อเลย จุก
ครับ
พี่เปามาไหม
ไม่มาครับวันนี้พี่เปาแกอะไรที่งานครับ
โอเค
พี่ชายครับพี่ชายครับ
ครับ
ผมขอยืมรถแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
ครับเอาเลยครับ
ไอ้ต้อย
เดี๋ยวใครเช็คแล้วไปยืนข้างหลัง
ไอ้คลิปตัวอัปเปอร์
ไปข้างหลังเลยไปยืนข้างหลังแลนเลย
เฮ้ย มุนเนอร์ เฮียแจ็ค ดีเฟก อันเฟส เฮียเด็กเฮียโตโต้เจคอบเฮีย
มาครับ เจคอบมา
แล้วก็มิลเลอร์ เฮียเดย์เฮียกิต คิมคิน เฮียวันทองหวังปี
ดุไหมคะ
ก็ วันนี้สรุปไม่มีใครเอาพี่แจ็ค
ไม่ครับ
ใคร
พี่แจ็คก็คืออยู่พี่แจ็คอยู่
สองคน
พี่เปาพี่ต๊อดสองส่วนพี่เป็นสาม
เขาต้องมีอ่ะ22อ่ะ
สล็อตฟรีอีกเป็นสี่
สล็อตฟรีหนึ่ง
ต้องมี21
ต้องมี21
อ๋อครบแล้วครบแล้วเพราะว่าอีกคือหนึ่งบอสแจ็คเขาไม่ได้เข้า
โอเค
ครับ
รอเบิ่งประกาศนะนี่กันอันนี้แชทแบบ ให้แชทแบบ ไปครับ
ไหวครับพี่ฮะไหว
19 0 20 0แบบเมื่อวาน ไม่ไหว
จะพูดมันจกยังไงซาหมูว่า
เดี๋ยว story นี้เขาเปิดเขาก่อนด้วยนะ